Sonnet BioTherapeutics จากยาต้านมะเร็ง สู่อาณาจักร crypto การพลิกโฉมธุรกิจครั้งประวัติศาสตร์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะลึกหุ้นซิ่ง วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกบริษัทที่มีข่าวใหญ่และสำคัญมาก ที่พลิกโฉมธุรกิจไปอย่างสิ้นเชิง นั่นคือ Sonnet BioTherapeutics Holdings Inc. NASDAQ SONN ถ้าคุณถือหุ้น Sonnet หรือกำลังพิจารณา คุณต้องฟังให้ดี เดิมที Sonnet BioTherapeutics เป็นบริษัทไบโอเทคที่มุ่งเน้นการพัฒนายาภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็ง โดยใช้แพลตฟอร์มเทคโนโลยีเฉพาะของบริษัทที่เรียกว่า FHAB TM ซึ่งออกแบบมาเพื่อส่งยาหรือเช่นไซโตไคน์ไปยังเซลล์มะเร็งอย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้ยาคงอยู่ในร่างกายได้นานขึ้น มีเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนเนื้องอกเย็นให้เป็นเนื้องอกร้อนที่ตอบสนองต่อภูมิคุ้มกันบำบัดได้ดีขึ้น พวกเขามีผลิตภัณฑ์หลักอย่าง Sonnet 1010 สำหรับมะเร็งรังไข่ และ Sonnet 1210 สำหรับมะเร็งชนิดแข็งที่กำลังอยู่ในระยะคลินิก ในฐานะบริษัทไบโอเทคในระยะคลินิก Sonnet ยังไม่มีรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์ และมีผลขาดทุนอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนาที่สูงมาก พวกเขามีเงินสดค่อนข้างจำกัด และมีการระดมทุนอย่างต่อเนื่องเพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน และนี่คือข่าวสำคัญที่สุดที่ทำให้ Sonnet พลิกโฉมไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 Sonnet BioTherapeutics ได้ประกาศเข้าทำข้อตกลงการควบรวมกิจการมูลค่า 888 ล้าน USD กับ Rochak I LLC อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เมื่อการควบรวมกิจการเสร็จสมบูรณ์ บริษัทใหม่จะเปลี่ยนชื่อเป็น Hyperliquid Strategies Inc. HSI และคาดว่าจะยังคงจดทะเบียนใน NASDAQ ที่น่าตกใจคือ HSI คาดว่าจะกลายเป็นบริษัทมหาชนที่ถือ HYPE Token ในคลังที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ โดยจะถือ HYPE Token มูลค่าประมาณ 583 ล้าน USD และมีเงินสดรวม 305 ล้าน USD Moat หรือความได้เปรียบในการแข่งขันของบริษัทใหม่ Hyperliquid Strategies Inc. จะมาจากการถือครอง HYPE Token จำนวนมาก ซึ่งจะทำให้ HSI เป็น proxy สำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนใน HYPE ผ่านตลาดหุ้น และเงินทุนขนาดใหญ่ที่จะได้มาจากการควบรวมกิจการ แต่แน่นอนครับ โอกาสที่ยิ่งใหญ่ย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยงที่มหาศาล นี่คือหุ้นที่เหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการประกาศเปลี่ยนธุรกิจ ความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดคือ การเจือจางหุ้นอย่างมหาศาล Massive Dilution ผู้ถือหุ้นเดิม Sonnet จะเหลือสัดส่วนการถือหุ้นเพียง 1.2%เท่านั้นของบริษัทรวม ซึ่งเป็นการเจือจางมูลค่าอย่างรุนแรงอย่างไม่เคยมีมาก่อน นอกจากนี้มูลค่าของบริษัทใหม่จะผูกติดอย่างใกล้ชิดกับความผันผวนของ HYPE Token ซึ่งเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีความผันผวนสูงมาก และตลาด crypto ยังคงมีความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบ ส่วนธุรกิจไบโอเทคเดิมของ Sonnet จะยังคงดำเนินการต่อไปในฐานะบริษัทย่อย และผู้ถือหุ้น Sonnet เดิมจะได้รับ Contingent Value Rights ซึ่งผูกติดกับสินทรัพย์ไบโอเทคเหล่านี้ แต่ CVR เหล่านี้จะไม่มีการซื้อขายทำให้สภาพคล่องเป็นศูนย์ และล่าสุด บริษัทกฎหมายกำลังสอบสวนว่าการควบรวมกิจการนี้ยุติธรรมต่อผู้ถือหุ้น Sonnet หรือไม่ ซึ่งอาจนำไปสู่การล่าช้า หรือการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขได้ Sonnet BioTherapeutics จะสามารถเปลี่ยนผ่านสู่การเป็น Hyperliquid Strategies Inc. ที่เน้น crypto เคอเรนซีได้สำเร็จตามแผนหรือไม่ และผู้ถือหุ้นเดิมจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับการเจือจางหุ้นครั้งมหาศาล และความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงธุรกิจครั้งใหญ่นี้หรือไม่ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ที่จะเจาะลึกไปกับ Sonnet BioTherapeutics Holdings Inc. บริษัทที่กำลังจะเปลี่ยนจากผู้พัฒนายาสู่ผู้ถือ crypto ในการพลิกโฉมธุรกิจครั้งประวัติศาสตร์นี้